สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราคาสินค้าเกษตรวันนี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังรายละเอียดฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อย ขอบพระคุณมากๆ ไปรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดกันเลยค่ะ อัปเดตราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ถึง เจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม สำหรับราคาข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ เก้าบาทสี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง เก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สิบ บาทสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง สิบ บาทยี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาจังหวัดของท่านท้องถิ่นของท่านเป็นอย่างไร พี่ๆน้องๆชาวไร่ข้าวโพดสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้นะคะ ปีนี้ปี หกเจ็ด ราคาดีหรือไม่ดียังไง แจ้งพี่ๆน้องๆจังหวัดอื่นได้ คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วโชคดีร่ำรวยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบพระคุณมากๆไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ